น้ำจิ้มเพิ่มบอกได้เลยนะคะ ของคุณป้าสั่งไว้แล้วเนาะ จะหมดแล้วเหรอเดี๋ยวน้อย
ขายดีจริงๆร้านนี้นะข้าวแห้ง เห้งเจียเจ้าข้าวแห้งนะครับ ตลาด ห้าแยกพนัสนะครับนะทุกวันจันทร์และวันพฤหัส
ระวังควันหน่อยนะคะ
เออเหอะไม่ทันแล้วครับพี่ ทำให้น่ากินมากนะ นะครับยังไงใครผ่านมาทางนี้ลองมาแวะมา อุดหนุนกันนะครับ